พระเยซูเจ้าผู้เลี้ยงแกะที่ดีขอเชิญทุกท่านเข้ามาอยู่ในฝูงแกะของพระองค์ด้วยกันครับ สวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับวันอาทิตย์สัปดาห์ที่สี่ในเทศกาลปัสกาของทุกปีพระศาสนจักรคาทอลิกได้กำหนดให้เป็นวันอาทิตย์ผู้เลี้ยงแกะที่ดีหรือว่า Good Shepherd Sunday ครับเพื่อสะท้อนถึงภาพลักษณ์ที่แท้จริงของพระเยซูเจ้าในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นผู้นำหรือว่าผู้เลี้ยงแกะที่ดีนั่นเองครับทรงรู้จักเราแต่ละคนแล้วก็ทรงคอยค้ำจุนเสริมพลังให้กับเราสำหรับการเดินทางชีวิตในโลกนี้อย่างดีเพื่อมุ่งไปสู่ชีวิต ที่เราจะมีความสุขนิรันดรพร้อมกับพระองค์ในพระอาณาจักรสวรรค์ครับ และพี่น้องที่รักครับเป็นพิเศษในพิธีบูชาขอบพระคุณวันอาทิตย์นี้นะครับจะเป็นมิสซาสุดท้ายที่พ่อจะถวายที่วัดเซนหลุยในฐานะผู้ช่วยเจ้าอาวาสครับก่อนที่จะย้ายไปรับหน้าที่ใหม่ที่โรงพยาบาลเซนหลุยแล้วก็ช่วยงานอภิบาลที่วัดราชินีแห่งสันติสุขสุขุมวิทร้อยหนึ่งในสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปนะครับจึงเชิญชวนพี่น้องได้ร่วมใจภาวนาด้วยกันเพื่อหน้าที่ใหม่ของพ่อแล้วก็เพื่อสันติสุขของเราแต่ละคนครับ พี่น้องที่รักครับแม้ว่าในประวัติศาสตร์นะครับตามที่มีบันทึกเอาไว้ในพระคัมภีร์เราจะทราบกันดีครับว่าพระเจ้าทรงเลือกชาวยิวให้เป็นประชากรกลุ่มแรกแถมพระเยซูเจ้ายังลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ท่ามกลางชนชาติยิวอีกด้วยซ้ำแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าพระองค์จำกัดความรักและก็ความรอดพ้นเอาไว้เฉพาะชาวยิวเท่านั้นนะครับเพราะยังทรงตั้งใจจะแผ่ขยายพระพรไปสู่ทุกชนชาติทั่วทุกมุมโลกอีกด้วยนี่คือเหตุผลที่พระเยซูเจ้าเสด็จลงมาบังเกิดในโลกมนุษย์และตรัสว่าเรายังมีแกะอื่นๆซึ่งไม่อยู่ในคอกนี้เราต้องนำหน้าแกะเหล่านี้ด้วยดังนั้นพระเยซูเจ้าจึงเป็นผู้นำของเราทุกคนครับ ในฐานะแกะของพระองค์และก็ในพระองค์เองเราทุกคนก็อยู่ภายใต้การปกครองดูแลที่เป็นหนึ่งเดียวครับขณะเดียวกันนะครับบนโลกนี้ก็ยังมีหมาป่าอีกมากมายเลยหนึ่งก็คือปีศาจนั่นเองที่ออกล่าแกะและก็โจมตีแกะให้แตกตื่นกระจัดกระจายไปแต่องค์พระคริสตเจ้าก็เสด็จมาเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดีครับคอยปกป้องช่วยเหลือแกะจนถึงกับยอมสละชีวิตของตัวเองเนี่ยเพื่อให้แกะรอดพ้นจากอันตรายและก็ความตายด้วยที่สำคัญนะครับพระองค์ทรงรวมแกะทุกตัวให้เข้ามาเป็นหนึ่งเดียวกันอยู่ภายใต้ฝูงเดียวกันหรือก็คือพระศาสนจักรศักดิ์สิทธิ์นี้ซึ่งพระองค์เองเป็นผู้สถาปนาขึ้นนะครับและนอกเหนือไปจากชีวิตที่พระองค์ประทานให้กับเราแต่ละคนแล้วเนี่ยการที่เราได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในฝูงแกะเนี่ยในพระศาสนจักรเนี่ยก็นับว่าเป็นของขวัญล้ำค่าที่สุดจากพระเจ้าเช่นกันครับเพราะว่าพระศาสนจักรคาทอลิกนี้เองที่พระเยซูเจ้าทรงรับประกันกับนักบุญเปโตรว่าท่านคือศิลาและบนศิลานี้เราจะตั้งพระศาสนจักรของเรา ประตูนรกจะไม่มีวันชนะพระศาสนจักรได้ มัทธิวบทที่ สิบหก ข้อ สิบแปด นะครับ ซึ่งก็เป็นความจริงที่พิสูจน์กันมาแล้วกว่า สองพัน ปีทีเดียว และบทบาทหน้าที่ของท่านนักบุญเปโตรในฐานะผู้นำพระศาสนจักรคนแรกก็ยังคงสืบเนื่องต่อมาจนถึงปัจจุบันในตำแหน่งของพระสันตะปาปานั่นเองครับ พี่น้องที่รักครับเวลาที่เราสวดบทยืนยันความเชื่อในมิสซาแต่ละสัปดาห์นะครับ เรากล่าวว่าข้าพเจ้าเชื่อว่ามีพระศาสนจักรหนึ่งเดียว ศักดิ์สิทธิ์สากลและก็สืบเนื่องจากอัครสาวกจำกันได้ใช่ไหมครับข้อความประโยคนี้ก็มีการสะท้อนความจริงของพระศาสนจักรที่ว่าพระศาสนจักรเป็นหนึ่งเดียวกันครับ เพราะสมาชิกทุกคนล้วนมีความเชื่อความศรัทธาอันเดียวกัน มีนมัสการพระเป็นเจ้าองค์เดียวกัน และก็ได้รับศีลศักดิ์สิทธิ์เดียวกัน และก็ยังปฏิบัติตามอำนาจการสั่งสอนเดียวกันของพระศาสนจักรอีกด้วย และที่สำคัญนะครับ พระศาสนจักรมีความเป็นสากลครับพี่น้อง เพราะว่าสมาชิกทุกคนถูกเรียกให้มาเป็นเครื่องมือในการนำพระหฤทัยสถานของพระเป็นเจ้าเนี่ยไปยังทั่วทุกมุมโลก สู่ผู้คนทุกกาลเวลาสถานที่และก็วัฒนธรรมด้วย ให้ทุกคนได้เข้ามารวมกันเป็นครอบครัวฝ่ายจิตวิญญาณเดียวกัน ภายใต้การทรงนำขององค์พระจิตเจ้าองค์เดียวกันครับ สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเห็นถึงความเป็นสากลของพระศาสนจักรก็คือประเพณีในการส่งเสริมงานศิลปะต่างๆนะครับ ความงดงามของงานศิลปะที่ยิ่งใหญ่เนี่ยต่างก็ดึงดูดผู้คนทั่วโลก ในแต่ละปีพี่น้องทราบไหมครับว่ามีนักท่องเที่ยวหลายล้านคนทีเดียวที่ไม่ได้เป็นคริสตชนคาทอลิกนะครับ เดินทางไปเยี่ยมชมมหาวิหารนักบุญเปโตรที่กรุงโรมเนี่ย ครั้งหนึ่งในสมณสมัยของสมเด็จพระสันตะปาปาปีโอที่เก้านะครับ พระองค์เคยพระดำเนินหรือว่าเดินเพียงคนเดียวผ่านห้องแสดงผลงานศิลปะในพิพิธภัณฑ์วาติกันเนี่ย พระองค์ได้พบกับชายหนุ่มชาวอังกฤษคนหนึ่งครับ ที่กำลังจ้องมองภาพวาดของราฟาเอลด้วยความอิ่มเอิบใจ โป๊ปก็ได้เฝ้าดูเขาจากระยะไกลนะครับ แล้วก็เสด็จเข้าไปใกล้เขา และก็ตรัสกับเขาว่าลูกเอ๋ยพ่อเดาว่าลูกเป็นศิลปินใช่ไหม ชายหนุ่มก็ยอมรับนะครับว่าเขามาที่โรมเนี่ยเพื่อจะมาเรียนเรื่องการวาดภาพจริงๆ แต่เขามีเงินไม่พอที่จะจ่ายค่าเล่าเรียนที่สถาบันครับ รู้ไหมครับว่าโป๊ปทำยังไง พระองค์ทรงพระทัยดีเสนอทุนการศึกษาให้แก่ชายหนุ่มคนนั้นเลยนะครับ แต่นั่นก็ทำให้เขารู้สึกตกใจแล้วก็กระอักกระอ่วนใจมากๆทีเดียว แล้วก็ตอบกลับไปว่า แต่ผมไม่ได้เป็นคาทอลิกนะครับ แต่ถึงกระนั้นโป๊ปก็ทรงยืนยันครับว่าไม่ต้องกังวลไป เรื่องเงินต้องไม่ใช่อุปสรรคในการเข้าเรียนของลูกหรอกนะ เพราะว่าฝูงแกะของพระคริสตเจ้ามีความเป็นหนึ่งเดียว แล้วก็มีความเป็นสากลในเวลาเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราคริสตชนคาทอลิกจึงมีหน้าที่ต้องเชิญชวนพี่น้องเพื่อนมนุษย์ทุกคนให้เข้ามาสู่อ้อมพระหัตถ์ขององค์พระเยซูเจ้า พระผู้เลี้ยงแกะที่ดีของเราทุกคนครับ ส่วนตัวพ่อเองนะครับหลังจากที่มีประกาศแต่งตั้งโยกย้ายพระสงฆ์อัครสังฆมณฑลกรุงเทพครั้งล่าสุดเนี่ยก็มีผลให้พ่อต้องย้ายไปรับหน้าที่ใหม่ที่โรงพยาบาลเซนต์หลุยส์ครับก็มีพี่น้องท่านหนึ่งนะครับมาถามว่าพ่อไปอยู่โรงพยาบาลเนี่ยคงจะได้มีโอกาสส่งสินเจิมผู้ป่วยด้วยใช่ไหมพ่ออย่าลืมนะว่าพ่อมีศาสนานามนักบุญคามิโลองค์อุปถัมภ์ของผู้ป่วยพ่อจะได้เดินตามแบบอย่างของท่านแล้วงานนี้ พ่อก็ยอมรับว่าก่อนหน้านี้พ่อก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เลยนะครับแต่พอมาฟังแบบนี้พ่อก็มีแรงบันดาลใจที่จะทำหน้าที่อภิบาลผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นด้วยจริงๆอย่างน้อยก็ในโรงพยาบาลแล้วก็เพื่อประกาศข่าวดีแก่พี่น้องทุกคนในฐานะที่ทุกคนก็เป็นลูกที่รักของพระเป็นเจ้าเช่นกันครับดังแบบอย่างของท่านบุญเปโตรในบทอ่านที่หนึ่งของวันอาทิตย์นี้นะครับเชิญชวนเราได้ใช้คำพูดของเราเนี่ยแหละในการบอกเล่าความจริงในการส่งต่อความหวังและก็จุดไฟแห่งศรัทธาขึ้นในหัวใจของพี่น้องรอบข้างเราเสมอครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่รักทุกท่านครับแล้วกลับมาให้พลังคริสต์เพิ่มพลังคุณกันได้ในรายการคริสต์ถึงคุณพลังคริสต์เพิ่มพลังคุณทุกวันเสาร์เวลา สิบเก้านาฬิการีรันทุกวันอาทิตย์เวลา สิบเก้านาฬิกาเช่นกันผ่านทุกช่องทางของเครือข่ายคริสต์สร้างสรรค์ด้วยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายนะครับที่จะได้มาถ่ายทำคริสต์ถึงคุณที่วัดเซนต์หลุยส์แล้วก็เลยถือโอกาสมา ถ่ายทำที่บริเวณนอกสถานที่นอกสตูดิโอเลยเพื่อให้เห็นภาพบรรยากาศบริเวณโดยรอบของวัดเซนต์หลุยส์ในโอกาสนี้ครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ